เพลงน้องกินเป็ด ไหนน้องกินเป็ดร้องไงน้องกินเป็ดอ่ะ หืมไม่หอมอีกแล้ว
ให้ไปให้หนู
น้องกินเป็ดให้น้อง ไม่เปิด เห็นน้องไหมลูก มนอ่ะ มนกินเป็ด น้ำมนกินเป็ดน้ำมนกินเป็ด
น้ำมันกินเป็ด
ไหนร้องเพลงน้ำมนกินเป็ดสิ
น้ำมันกินเป็ด
โอ้ยอย่าพึ่ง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 โอ้ย นี่ไง หน้าจอ น้ำมนกินเป็ด มนกินเป็ด <laughs> โมร้องเพลงมนกินเป็ดสิ มนกินเป็ดอ่ะเริ่ม มนกินเป็ดมนกินเป็ด
น้ำมันกินเป็ด
น้ำมนน้ำมนกินเป็ด น้ำมนน้ำมนกินเป็ด น้ำมนน้ำมนกินเป็ดอ้าวอ้าว
น้ำมันกินเป็ด
น้ำมนกินเป็ด
กินน้ำมันกิน เป็ด
เฮ้ยอย่าไปจิ้มตาดิ
นายวีรพงษ์รามางกูลประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการฟื้นฟูและการสร้างอนาคตประเทศไทยพร้อมนายบรรหารศิลปอาชาได้เดินทางไปติดตามความคืบหน้าและรับทราบ แผนงานโครงการป้องกันน้ำท่วมจังหวัดอุทัยธานีและในอีกหลายจังหวัดภาคกลางเช่นการก่อสร้างแนวกำแพง เพื่อป้องกันน้ำท่วมเขตเทศบาลเมืองตั้งแต่วัดธรรมสถิต
โอ้ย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 เป็ดน้องหล่นแล้วโมเนี่ย เป็ดหล่นเก็บเป็ดเร็วนู่น
สะพานท่าน้ำอ้อยให้สูงขึ้นหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรระยะทางสี่กิโลเมตรและสร้างคันกั้นน้ำบนถนนไปจนถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อป้องกันน้ำท่วมผิวการจราจรค่ะ
มนกินเป็ดป่ะ มนกินเป็ดไหมพี่โมโอ้ยยุงกัด
นะคะ เป็ดเป็ดตากาเป็ดจับเป็ดจับกัน เป็ดจับกาเป็ดจับกา น้องไป กับพี่โม กับพี่
ก็หน่วยจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชนตำบลศาลายาจังหวัดนครปฐมซึ่งเคยเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางเกษตรในรูปแบบสวนผลไม้และไร่นาสวนผสมสิ
น้อง อาคุณเล่นอาคุณเล่นหมู
โอ้แม่จ้าไม่น่าเชื่อ
หมู
วันนี้เลือกแค่ตา
เอาเอา
เป้าหมายคนที่สวนป่าเรียบไม่เลือกคนที่สวนต่อไปต้องตะเวนห้าสิบ
เอ้
แล้วก็มีข้าวโพดมีกล้วยหอมทอดมี
น้ำน้ำ
ทอดอะไรแบบ ทุกผักที่ป้าลุงเขียวพูดป่า
บน จ้า
วิหล่น
น้ำ
หล่นแล้วโม
วันนี้แหละ
เอาเป็ดให้น้องสิ
อาน้อง
เอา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 
เฮ้ เนาะ ไอ้ นก
โอ้ยโดนน้องลูก
เนี่ย
น้ำมนต์ น้ำมนต์